สวัสดีครับวันนี้ผมแอดมินอ้วนน้อย จะมานำเสนอระบบการสมัครสมาชิกภายในช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งนะครับ สมัครสมาชิกรายเดือนกับช่องเริ่มต้นที่ 35 บาทต่อเดือน รับไปเลยไอคอนหมูสุดโหด สามารถสะสมเดือนเพื่อเพิ่มเลเวลความฮฤโหดของหมูได้อีกด้วย สมาชิกขั้นที่ 2 แบบ VIP คนชอบดู นอกจากจะได้ไอคอนหมูแล้ว ยังได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปที่ถูกแบนจำพวกคลิปที่ติดเหลืองติดแดงและคลิปที่บินออกไปจากช่อง และสมาชิกขั้นสุดท้ายแบบแฟนพันธุ์แท้ตลอดชีพ แฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญระดับเดนตาย ที่นอกจากจะได้ทุกอย่างจากที่ผมกล่าวมาข้างต้นแล้ว ยังได้รับสิทธิ์ในการดูภาพยนตร์ทุกเรื่องที่ผมนำมาเล่า ผ่านทางเว็บไซต์อ้วนน้อยซอยหนึ่งแบบตลอดชีพ ทุกการสนับสนุนของทุกคน จะช่วยทำให้ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งของเราได้เติบโตขึ้นครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งและพบกับผมเก่าลัดกับหนังสนุกที่เลือกมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับวันนี้เป็นหนังที่มีชื่อว่า The Alphabet Killer ครับซึ่งเป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริงซึ่งโด่งดังเป็นอย่างมากในรัฐนิวยอร์กช่วงเวลานั้นโดยฉากแรกเริ่มต้นมาที่มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นระหว่างที่เด็กสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคาร่ากัสติลโลเธอถูกลักพาตัวขึ้นรถคันหนึ่งก่อนที่ภาพจะตัดไปที่ตัวของคาร่าเธอขัดขืนคนร้ายจนสามารถออกมาจากรถได้สำเร็จแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปในป่าแต่ท้ายที่สุดเธอก็ไม่รอดจากเงื้อมือของชายโฉดคาร่าถูกพบเป็นศพนอนเสียชีวิตอยู่กลางป่าซึ่งอยู่ในหมู่บ้านใกล้กับเชิร์ชวิลล์นิวยอร์กเมืองล็อบสเตอร์ซิตี้รัฐนิวยอร์กหลังจากนั้นตัวละครหลักของเรื่องที่มีชื่อว่าเมแกนเขาเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนจากสำนักงานตำรวจโรเชสเตอร์ซึ่งสังกัดอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุพร้อมกับแฟนหนุ่มของเธอที่มีชื่อว่าเคนเนตทั้งสองมาถึงที่เกิดเหตุด้วยความที่เมแกนนอนน้อยระหว่างที่จ้องมองศพเด็กสาวเธอก็ดันเห็นภาพหลอนและมองว่าคลาร่าลืมตาจ้องมองเธออยู่ทำให้เธอสะดุ้งโหยงพยายามเตือนสติตัวเองก่อนที่จะสำรวจบริเวณรอบที่เกิดเหตุเมแกนพบหลักฐานชิ้นสำคัญซึ่งเป็นเครื่องที่ยืนยันว่าคาร่านั้นถูกกระทำชำเราในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่พร้อมกับยังมีขนแมวสีขาวเกาะติดตามเสื้อผ้าของเธอสร้างความหดหู่ใจให้กับเธอและคนที่ทำคดีนี้เป็นอย่างมากเมแกนเริ่มต้นกลับมาที่บ้านเพื่อสืบคดีอย่างจริงจังทางด้านของเคนเนตก็ได้นำชามาให้เธอดื่มระหว่างที่เธอทำงานเมื่อเขาเห็นรูปศพของเด็กสาวก็สันนิษฐานโดยพูดออกมาลอยๆว่าถ้าดูจากขนแมวสีขาวที่เกาะติดตามเสื้อผ้าของคาร่าก็ดูจะมีแนวโน้มว่าก่อนคาร่าจะเสียชีวิตคงต้องถูกจับขึ้นรถไปอย่างแน่นอนหลังจากนั้นเขาก็ชวนเมแกนไปนอนเพราะว่าดึกมากแล้วกลัวว่าเธอจะเครียดเกินไปจากนั้นทั้งสองจึงปิดไฟนอนในวันถัดมาทุกคนระดมหาหลักฐานและนำมาถกเถียงกันแต่ก็ยังไม่พบหลักฐานใด ที่ชี้ตัวของคนร้ายได้ทำให้เมแกนอาสาจะกลับไปสัมภาษณ์คนในละแวกพื้นที่อีกรอบตัดภาพมาที่บาร์แห่งหนึ่งโดยมีบาร์เทนเดอร์ที่ชื่อว่าแฮงค์ทำงานประจำอยู่ที่นั่นเมแกนนัดพบกับสตีเวนพ่อของคาร่าเพื่อสอบถามเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเกี่ยวกับคาร่ารวมไปถึงวันที่เกิดเหตุเธอกำลังสันนิษฐานว่าสร้อยคอจี้รูปไม้กางเขนที่เธอสวมใส่หายไปจึงถามสตีเวนเกี่ยวกับรูปนี้โดยอ้างอิงจากรูปที่เมแกนพบในกระเป๋าของคาร่าซึ่งสตีเวนเองก็ไม่แน่ใจเรื่องสร้อยคอเขารู้แต่เพียงว่าเป็นสร้อยคอที่เธอได้จากโบสถ์เซนต์โฟโลมินาเพราะเธออาจทำหายหรือคนร้ายขโมยไปไม่มีความแน่ชัดระหว่างที่กำลังสัมภาษณ์สตีลระหว่างนั้นเมแกนก็เกิดภาพหลอนเห็นคราบเลือดอยู่บนโต๊ะสตีเวนจึงดึงสติเธอกลับมาโดยเขาให้ข้อมูลกับเมแกนว่าในวันที่เกิดเหตุคาร่านั้นออกไปข้างนอกเพื่อไปหาเพื่อนตั้งใจจะทำการบ้านด้วยกันหลังสัมภาษณ์สตีเวนจบเมแกนก็เดินทางไปหาแม่ของคาร่าต่อทันทีซึ่งก็ไม่ได้คืบหน้าอะไรเท่าไหร่จึงขอขึ้นไปสำรวจห้องนอนของคาร่าต่อเมื่อขึ้นมาถึงเธอก็ล้มตัวลงนอนและกลับพบอะไรบางอย่างซ่อนไว้ใต้เตียงเมื่อเธอพยายามสำรวจก็พบกับรูปไม้กางเขนที่คาร่าแอบเขียนเอาไว้แต่ในจังหวะเดียวกันเมแกนก็เกิดภาพหลอนอีกรอบจึงตกใจรีบลุกขึ้นหนีทันทีแม่ของคาร่าเห็นเธอดูหน้าซีดทั้งยังมีอาการตื่นกลัวเธอจึงไล่ให้เมแกนออกจากบ้านทันทีเมแกนกลับมาที่ทำงานแต่หัวหน้าของเธอกลับเดินเข้ามาพูดคุยอย่างจริงจังเขาบอกว่าเขานั้นได้รับรายงานว่าช่วงนี้เมแกนกำลังเครียดหนักและเข้าข่ายถึงขั้นคุยคนเดียวบ่อยๆจึงแนะให้เขาไปพบจิตแพทย์พร้อมกับไล่เธอออกจากการทำคดีนี้ทันทีเมแกนนิ่งเครียดหนักถึงขนาดเห็นคาร่าปรากฏตัวตรงหน้าและท้ายที่สุดเมแกนก็มีอาการทางประสาทเธอตัดสินใจจะทำร้ายตัวเองและจบชีวิตตัวเองเพราะไม่สามารถตามหาคนร้ายได้สำเร็จส่วนด้านเคนเนตเมื่อกลับมาถึงบ้านก็พบจดหมายสั่งลาเขารีบตามหาเมแกนแล้วพาเมแกนไปโรงพยาบาลทันทีโชคดีที่เขาสามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้ทันเธอจึงถูกนำตัวไปรักษาอาการทางประสาทต่อ2 ปีต่อมาเมแกนรักษาอาการประสาทจนดีขึ้นพร้อมกับยังคอยเข้าร่วมกลุ่มจิตบำบัดโดยมีริชาร์ดเป็นผู้ก่อตั้งเมื่อเมแกนหายจากอาการทางประสาทเธอกลับไปทำงานตำแหน่งเจ้าหน้าที่ทั่วไปในสำนักงานตำรวจเพราะนาธานไม่ยอมให้เธอกลับไปทำงานตำแหน่งเดิมอีกแล้วแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ต้องการจับตัวคนร้ายมาให้ได้ขอแค่กลับไปทำงานไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรเธอก็รับไว้ก่อนเมแกนจึงกลับไปทำงานอีกครั้งผ่านไปได้ไม่นานหลังจากเมแกนกลับมามีเหตุฆาตกรรมคล้ายกับคดีของคาร่าเขาพบศพหญิงสาวที่มีชื่อว่าเวนดี้วอลส์ในเมืองเว็บสเตอร์รัฐนิวยอร์กพร้อมกับขนแมวสีขาวเกาะติดตามเสื้อผ้าของเธอเมื่อเรื่องมาถึงตำรวจทุกคนกลับวิ่งวุ่นเมแกนสงสัยจึงพยายามสอบถามแต่ก็ไม่มีใครให้ความร่วมมือเพราะไม่ต้องการให้เธอกลับมาเป็นโรคประสาทอีกแต่เธอก็ยังคงไม่ยอมแพ้แอบค้นหาข้อมูลว่ามีข่าวอะไรเกิดขึ้นในเวลานี้แล้วก็พบข่าวของเวนดี้เธอเข้าใจได้ทันทีว่าคดีของคาร่ากลายเป็นคดีฆาตกรต่อเนื่องและตั้งชื่อให้กับฆาตกรคดีนี้ว่า The Alphabet Killer เขากลับมาล่าอีกครั้งแล้วเมื่อเคนเนตที่ตอนนี้กลายเป็นเพียงแค่แฟนเก่าเมื่อเห็นเมแกนกำลังสืบค้นเรื่องของเวนดี้จึงรีบเตือนสติเธอและกล่าวว่าเธอไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนอีกแล้วนะขอให้หยุดคิดหรือห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ พยายามเกลี้ยกล่อมเคนเนตให้เขาอนุมัติให้เธอกลับเข้าไปทำงานตำแหน่งเดิม เคนเนตคิดอยู่พักใหญ่ก่อนจะอนุมัติโดยส่งเธอเข้าไปเป็นผู้ช่วยของฮาร์เปอร์เพื่อสืบคดีเรื่องนี้ตัดภาพไปที่เคนเนตเขาจัดประชุมหารือเรื่องคดีของคาร่าและเวนดี้และกล่าวว่าสิ่งที่เราค้นพบ2คดีที่เหมือนกันก็คือขนแมวสีขาวเกาะติดตามเสื้อผ้าของเหยื่อและเหตุเกิดในรัฐนิวยอร์กจุดเกิดเหตุของเหยื่อรายแรกและเหยื่อรายที่2ห่างกันประมาณ360ไมล์แปลว่าเหยื่อต้องรู้จักกับคนร้ายทั้งสองจึงยอมขึ้นรถไปโดยดีรวมทั้งอาจจะเป็นไปได้ว่าคนร้ายชำนาญพื้นที่แสดงว่าเป็นคนท้องถิ่นที่พักอาศัยอยู่ในละแวกนี้เพราะรู้ว่าสถานที่ตรงไหนเป็นจุดไร้ผู้คนจึงเริ่มต้นสั่งให้ผู้คนกลับไปสัมภาษณ์คนสนิทมักคุ้นของเหยื่อและตามหาหลักฐานอื่นๆเพิ่มต่อฮาร์เปอร์และเมแกนรีบขับรถไปที่บ้านของเวนดี้เพื่อสัมภาษณ์เกี่ยวกับประวัติของเวนดี้และวันที่เกิดเหตุแม่ของเวนดี้เล่าว่าเวนดี้นั้นเป็นที่รักของทุกคนซึ่งเธอก็ยังเป็นเด็กดีถึงขนาดไปโบสถ์เซนต์ไมเคิลเพื่อรักษาศีลในทุกอาทิตย์อย่างสม่ำเสมอแต่เมื่อเล่าไปได้ไม่นานพ่อของเวนดี้ก็รู้สึกเจ็บปวดจนไม่รู้จะพูดสิ่งใดออกมาเมแกนจึงใช้จังหวะนี้ขอตัวไปสำรวจห้องของเวนดี้เมื่อเธอมาถึงเมแกนรู้สึกกังวลจึงตัดสินใจกินยาระงับประสาทเธอยังคงไม่พบความคืบหน้าอะไรฮาร์เปอร์ก็มาเรียกตัวเธอกลับเพราะมีคนเห็นเวนดี้ไปกับคนร้ายฮาร์ปมาพบกับคนไร้บ้านซึ่งให้สัมภาษณ์ว่าตอนนั้นเขาเห็นเธอขึ้นรถคันสีน้ำเงินไปหลังจากที่เขาขอเงินเวนดี้แต่เขาไม่เห็นใบหน้าของคนร้ายเพราะฟิล์มติดกระจกดำในขณะที่ฮาร์เปอร์กำลังสัมภาษณ์เมแกนก็ยังคงเห็นภาพหลอนมองเห็นเวนดี้ยืนจ้องมองเธอหวังจะให้เธอทวงคืนความยุติธรรมเธอรู้สึกหวาดกลัวฮาร์เปอร์ที่เห็นอาการมือสั่นของเมแกนจึงตัดสินใจพากลับหลังจากที่ได้ข้อมูลครบแล้วเมแกนมาหาริชาร์ดเพื่อเล่าเรื่องอาการทางประสาทของเธอดูเหมือนว่ามันจะกลับมาหลอกหลอนเธออีกครั้งริชาร์ดจึงแนะนำว่าให้เธอนั้นหยุดสืบค้นคดีแล้วอาการของเธอจะดีขึ้นแต่เมแกนทำไม่ได้เพราะเธอต้องการจับตัวคนร้ายริชาร์ดจึงมอบยาชนิดหนึ่งให้กับเธอเพื่อช่วยให้เธอไม่เกิดภาพหลอนในวันต่อมาเมแกนค้นพบข้อมูลบางอย่างโดยพบผู้ต้องสงสัยที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับทั้งสองคดีทั้งของคาร่าและของเวนดี้นั่นคือสตีเวนพ่อของคาร่าเพราะเขาเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าโมนิก้าซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเธอเสียชีวิตไปในช่วงทัศนศึกษาโดยตกลงมาจากห้องพักของเธอนอกจากนี้สตีเวนยังเปลี่ยนชื่อใหม่และนามสกุลทำให้น่าสงสัยมากยิ่งขึ้นทำให้ทั้งสองตัดสินใจไปสัมภาษณ์สตีเวนอีกครั้งเมื่อมาถึงก็รีบยิงตรงประเด็นถามที่ว่าเวนดี้คือญาติของคุณใช่หรือไม่เขาก็ตอบว่าใช่แต่ไม่ได้สนิทกันฮาร์เปอร์รีบถามต่อทันทีว่าคุณเปลี่ยนชื่อทำไมกำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมเขาตอบว่าเขาแค่อยากจะเปลี่ยนเพราะว่าไม่ถูกกับพ่อของตัวเองและอยากเปลี่ยนชื่อเพื่อหลบหนีเขาทั้งสองจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นในวันที่โมนิก้าเสียชีวิตเขาก็แสดงความไม่พอใจออกมาทันทีแล้วก็พูดสวนกลับว่าตอนนั้นเขาเพิ่งอายุ15ปีและในช่วงที่เกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่ใกล้ชิดโมนิก้าเลยสักนิดมันเป็นอุบัติเหตุและไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาแต่ทั้งสองคนยังกลับสงสัยในตัวของเขาสตีเวนตอบเพียงแค่ว่าเขานั้นไม่ได้ทำอะไรผิดทุกวันนี้ไม่มีเวลาจะไปนั่งคิดฆ่าหรือทำร้ายใครหรอกนะ ตอนนี้ต้องมาคอยดูแลเด็กที่นี่ตกกลางคืนก็ต้องไปดูแลภรรยาของเขาต่อถ้าไม่เชื่อก็ลองสอบถามผู้คนแถวนี้ดูได้มีพยานยืนยันได้มากมายมีหลักฐานเต็มพื้นที่ไปหมดทำให้ทั้งสองตัดสินใจไปสอบถามตำรวจท้องถิ่นเกี่ยวกับประวัติของสตีเวนซึ่งเขาก็ยืนยันว่าสตีเวนนั้นไม่ใช่ผู้ร้ายแต่ก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือในการสัมภาษณ์มากนักทำให้ทั้งสองคนไม่ได้ความคืบหน้าอะไรมากระหว่างการสืบคดีของคาร่าและเวนดี้ฆาตกรรมเหยื่อรายที่3ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเด็กสาวคนนี้มีชื่อว่าเมลิซาถูกฆ่าตายในเมืองมาซิโดเนียประเทศกรีซหลังจากเมแกนเดินทางมาสำรวจในพื้นที่เกิดเหตุเมื่อทำการเรียกทุกคนมาประชุมเมแกนพบความคล้ายคลึงกันหลายอย่างระหว่างเวนดี้เมลิซานั่นก็คือทั้งสองคนเคยไปโบสถ์เซนต์ไมเคิลเหมือนกันแต่ไม่สามารถหาจุดเชื่อมโยงกับเหยื่อรายแรกอย่างคาร่าได้นอกจากนี้กรมตำรวจเว็บสเตอร์ก็ยังคงไม่ให้ความร่วมมือทำให้คดีของเวนดี้ไม่คืบหน้าระหว่างที่ทุกคนกำลังหารือเมแกนยังคงเห็นภาพหลอนพบวิญญาณของเวนดี้และเมลิซาปรากฏตัวเธอก็ได้แต่ข่มอารมณ์กับความหวาดกลัวนี้ไว้ในใจจนกระทั่งประชุมเสร็จเมแกนพยายามปิดบังหมอจิตแพทย์ที่เคยดูแลเคสของเธอเพราะกลัวว่าเขาอาจจะจับเธอเข้าไปบำบัดอีกและอาจทำให้เธอต้องเสียโอกาสตามสืบคดีได้เมแกนเลือกโทรหาริชาร์ดแทนในระหว่างที่พูดคุยกับริชาร์ดอยู่นั้นเสียงวิทยุก็ประกาศเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในเมืองเว็บสเตอร์เมแกนรีบวางสายแล้วเดินทางไปทันทีเมื่อเดินทางมาถึงก็พบว่าอลิซาเบธโทรแจ้งตำรวจกล่าวหาว่าชายหนุ่มที่ชื่อว่าเบนบุรุษนักดับเพลิงพยายามลวนลามเธอพร้อมทั้งกล่าวหาว่าเขาคือคนร้ายที่ฆ่าเด็กสาวทั้งสามเมื่อตำรวจมาถึงเบนที่อยู่ในอาการมึนเมาก็รู้สึกตกใจกลัวจึงจับแม่ของตัวเองและอลิซาเบธเป็นตัวประกันเมแกนไม่เชื่อว่าเบนคือฆาตกรต่อเนื่องเธอฝ่าฝืนกฎแอบเดินเข้ามาในบ้านเพื่อพยายามเกลี้ยกล่อมเบนเบนรีบแก้ต่างบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเด็กพวกนั้นและเขาก็ไม่ได้คิดที่จะล่วงเกินอลิซาเบธเขาไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งนั้นเมแกนจึงเกลี้ยกล่อมเบนอยู่พักใหญ่จนเขาสงบสติอารมณ์ลงแต่ก็ถูกประชาทัณฑ์ยิงเข้ากลางหัวผ่านหน้าต่างจนเขาเสียชีวิตขณะที่เขาเผลอก่อนจะปิดคดี The Alphabet Killer ลงเมแกนรีบกลับมาให้สัมภาษณ์กับกรมตำรวจเพราะเธอเชื่อว่าเบนไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องเธอเกือบจะคลี่คลายเรื่องของเบนได้แล้วแต่เขาก็ถูกวิสามัญไปเสียก่อนเธอจึงรู้สึกว่าตำรวจไม่ให้ความยุติธรรมกับเบนและรีบปิดคดีเร็วเกินไปเคนเนตจึงเรียกมาตำหนิและบอกว่าเราปิดคดีไปแล้วและไม่ควรรื้อฟื้นมาและทั้งสองก็เริ่มมีปากเสียงกันระหว่างนั้นตำรวจจากสังกัดเขตเมืองเว็บสเตอร์ก็รีบออกมาแถลงข่าวเพื่อเอาหน้าพวกเขาสามารถปิดคดีของ The Alphabet Killer ได้สำเร็จแล้วโดยอ้างว่าเบนนักดับเพลิงคนนี้คือฆาตกรที่เราตามหาพร้อมกับพบแมวสีขาวอยู่ในบ้านของเขาซึ่งนี่เป็นพยานหลักฐานสำคัญพร้อมกับรวบรวมหลักฐานอื่นๆที่ชี้ชัดว่าเบนเป็นคนร้ายเมื่อคดีจบแต่เมแกนยังคงไม่จบเธอแอบตามสืบคดีนี้ต่อด้วยตัวเองอย่างลับๆเพราะเธอไม่ปักใจเชื่อว่าเบนเป็นคนร้ายเมแกนกลับมาสัมภาษณ์ตำรวจเว็บสเตอร์อีกครั้งโดยบอกว่าในบ้านของเบนเขาไม่ได้เลี้ยงแมวเพราะไม่มีทั้งอาหารแมวหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ชี้ชัดได้ว่าเขาเลี้ยงแมวมีเพียงขนแมวเพียงไม่กี่เส้นอยู่บนเก้าอี้ในบ้านของเขา ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นการจงใจนำมาเป็นหลักฐานเพื่อหวังจะปิดคดีลงแบบชุยๆก็เท่านั้นทำให้ตำรวจเว็บสเตอร์ไม่อยากสนทนากับเขาต่อพร้อมทั้งไล่เธอออกไปทันทีตลอดการสืบค้นหาความจริงเมแกนยังคงทุกข์ทรมานจากอาการทางประสาทที่พบเห็นเหยื่อทั้ง3อยู่ตลอดเวลาระหว่างที่เธอกำลังเดินทางกลับเมแกนพบแฮงค์บาร์เทนเดอร์ที่เคยเจอครั้งหนึ่งตอนสัมภาษณ์สตีเวนครั้งแรกโดยบังเอิญทำให้เธอพบข้อมูลสำคัญบางอย่างเมแกนรีบไปหาเจน้องชายของคาร่าเพื่อต้องการยืนยันข้อมูลอีกครั้งก่อนจะพบว่าในคืนก่อนเกิดเหตุแม่ของคาร่าได้พาคาร่าไปส่งที่โบสถ์เซนต์ไมเคิลเนื่องจากที่สตีฟเมาหนักและทะเลาะกันอย่างรุนแรงเมแกนจะได้รู้ทันทีว่าจุดเชื่อมโยงของทั้ง3คนก็คือการไปโบสถ์เซนต์ไมเคิลนั่นเองเมแกนรีบขับรถไปที่โบสถ์ต่อทันทีเมแกนขอคุยกับบาทหลวงเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมระหว่างนั้นเธอก็สำรวจรอบพื้นที่พบว่ามีรูปของเด็กสาวมากมายติดอยู่ตามบอร์ดเต็มไปหมดระหว่างนั้นเมแกนเห็นว่ามีรูปไว้อาลัยให้กับเด็กสาวทั้ง3ในห้องของบาทหลวงในเวลานั้นเมแกนที่เริ่มคลุ้มคลั่งเธอคุมสติตัวเองไม่อยู่จากการทุกข์ทรมานจากโรคทางประสาทและท้ายที่สุดเมแกนก็ถูกส่งกลับมาบำบัดกับหมอพาร์เกอร์เมแกนฟื้นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ในโรงพยาบาลเธอไม่สามารถนิ่งนอนใจเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องที่ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายจริงได้เมแกนจึงตัดสินใจหนีออกจากโรงพยาบาลและไปลี้ภัยอยู่ที่บ้านของริชาร์ดแต่ในระหว่างที่ริชาร์ดออกไปข้างนอกเมแกนกลับพบว่าที่บ้านของริชาร์ดเลี้ยงแมวสีขาวไว้ตัวหนึ่งหลังจากนั้นเธอก็ออกมาที่ห้องของริชาร์ดพบหนังสือเล่มหนึ่งวางเอาไว้เมแกนเปิดขึ้นมาดูพบว่าริชาร์ดเคยทำงานเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ให้กับโบสถ์เซนต์ไมเคิลซึ่งในที่สุดข้อมูลหลายอย่างที่เมแกนพบในบ้านของเขาทำให้เธอสามารถประติดประต่อจนเปิดเผยได้ว่าริชาร์ดคือฆาตกรต่อเนื่องตัวจริงเมื่อริชาร์ดกลับมาที่บ้านพบว่าเมแกนรู้ความจริงทั้งหมดแล้วเขารีบกระโดดลงจากรถเข็นเปิดเผยความจริงว่าตัวเองครบ 32 และไม่ได้ขาพิการแต่อย่างใดริชาร์ดจู่โจมทำร้ายเมแกนจนเธอหมดสติหลังจากนั้นริชาร์ดก็แบกร่างของเมแกนขึ้นรถแล้วก็รีบขับหลบหนีไปยังสถานที่ห่างไกลซึ่งขับไปจอดใกล้แม่น้ำเจเนซีเพื่อหวังจะสังหารเธอสร้างสถานการณ์ว่าเธอขับรถเสียหลักตกลงไปในแม่น้ำแล้วจมน้ำตายโดยทำการฉีดยาระงับประสาทให้เมแกนแต่จังหวะนั้นเมแกนก็ต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็วิ่งหนีไปริชาร์ดรีบวิ่งตามไปทั้งสองต่อสู้กันเมแกนคว้าปืนมาได้สำเร็จแล้วก็ยิงไปที่ขาของเขาริชาร์ดรีบกระโดดลงไปในแม่น้ำเพื่อเอาตัวรอดเมแกนพยายามหาร่างของเขาแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดเธอรู้สึกเสียใจมากเพราะไม่มีสิ่งใดที่จะยืนยันว่าเขาตายแล้วทำให้เมแกนคลุ้มคลั่งมากยิ่งขึ้นจึงถูกนำตัวกลับมารักษาในโรงพยาบาลอีกครั้งฉากสุดท้ายของเมแกนที่กำลังถูกมัดแขนมัดขาขณะทำการบำบัดอยู่เมแกนกลับจินตนาการว่าดวงวิญญาณของเหยื่อทั้งหมดยังคงรอคอยให้เมแกนกลับมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับพวกเธอเนื่องจากเวลานี้ยังไม่มีใครพบศพของริชาร์ดซึ่งก็แปลว่าอาจจะไม่มีการการันตีได้ว่าเขาตายไปแล้วหรือเขายังมีชีวิตอยู่ซึ่งเธอเองก็ไม่ยอมแพ้และยิ่งมุ่งมั่นตั้งใจว่าต้องทำให้พวกเธอกลับไปสู่สุคติเธอจึงเริ่มวางแผนเพื่อหวังจะหาทางออกจากที่นี่ให้ได้แล้วหนังก็จบไป ครับเพื่อนๆจากข้อมูลนะครับบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สร้างจากส่วนหนึ่งของเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอเมริกานะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในตอนท้ายที่สุดเนี่ยคดีที่เป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในคดีจริงๆเขาเจอกับฆาตกรตัวจริงได้หรือเปล่าใครที่มีข้อมูลนะครับสามารถเพิ่มเติมข้อมูลและให้ความเห็นด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเป็นหนังอีกเรื่องนึงนะครับที่ชวนติดตามและชวนให้เราสันนิษฐานตลอดเวลาว่าการพยายามค้นหาคำตอบของเมแกนเป็นเพียงภาพหลอนที่เธอได้รับหรือเป็นความจริงที่เธอพยายามต่อสู้จากจิตใต้สำนึกของเธอกันแน่การจบที่เหมือนไม่จบแบบนี้ก็เป็นการจบที่น่าสนใจอีกแบบนึงนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้หนังเรื่องนี้อาจจะมีภาคต่อภาค2หรือภาคต่อภาค3ก็ได้ยังไงก็ติดตามชมและติดตามความเคลื่อนไหวกันด้วยนะครับบางส่วนที่มีนักวิจารณ์นะครับบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยวางเรื่องได้น่าสนใจแต่ท้ายที่สุดตอนจบยังไม่ชัดเจนหรือยังไม่หนักแน่นพอยังไงนะครับเพื่อนๆถ้าอยากจะชมหนังเรื่องจริงก็สามารถไปหาชมได้นะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับมีหนังเรื่องไหนอยากแนะนำสามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์ครับวันนี้ผมเกาลัดต้องลาไปแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ